ครับ
ครับ
นี่คือเฮ็ดหยังครับเนี่ย เฮ็ดหยังครับเนี่ย
ลาบครับ
ลาบ ถือว่าลาบเหนียวว่าดีจังได๋ครับเนี่ย มันหลายหลายอย่างในลาบเนี่ย
ลาบเหนียวครับ
ลาบเหนียวเนาะ
ครับ
ก็คือเอาเนื้องัวมาสับนะครับ มาสับให้ละเอียดนะครับเนาะ
ครับ ครับ
สับให้ละเอียดทีนี้ ใส่หยังครับเนี่ย ใส่หยังเนี่ย 30 กีบบ่ครับ หยังเนี่ยครับเนี่ย
30 กีบ
30 กีบเนาะ
ครับ
ครับ ครับ 30 กีบครับเนี่ย โอ้ หยังครับเนี่ย ไอ้นั่นน่ะ เพี้ยบ่ครับเนี่ย เพี้ยบ่นี่หยังเนี่ย
อันนี้เพี้ย อันนี้
เพี้ยนะ
บี เพี้ย
อันนี้ อ๋อ
อันนี้เป็นบี
เออ ครับ อันนี้ ครับ อันบี บี
ครับ บี
บี
น้ำบี
ครับ ครับ เพี้ยนี่คือขม
ครับ
คันบีจังได๋ บีเค็มหรือจังได๋ครับ รสชาติ
ขมครับ
ขมเหมือนกันนะ
นะครับ
ขมกันครับเนี่ย
ครับ
ครับผม อันนี้แบ่งเป็นสองถ้วยพี่น้องนี่ อันนี้คือ
แจ่ว
น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว
ครับ
นะครับ แต่ก่อนอาหารอีสานนี่ อยู่ในห้างบ่มีดอกครับ เขาถือว่าเป็นอาหารแบบโลโซ
ครับ
ไอ้ชัย ซุมื้อนี้เนี่ย ลาบก้อยเนี่ย บ้านเฮาอาหารอีสานนี่ขึ้นห้างนะครับ ซุมื้อเนี่ย
ครับ
ครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย ไอ้ชัยเนี่ย เนี่ย นะครับ
ครับ เอาละ
ครับ ถ่ายให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งครับ เอาไงต่อครับเนี่ย ข้าวคั่วดีครับเนี่ย
ครับ ใส่ข้าวคั่วไปครับ
ข้าวคั่วก็คือเอาไอ้ข้าวเหนียวไปคั่วแล้วก็มาตำนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ต้องเฮ็ดใหม่ๆ บ่ครับเนี่ย เก็บไว้โดนบ่ได้ บ่ได้นะ
ครับ ครับ
ครับ ต้องเป็นมันค่อยสิหอมครับพี่น้องนะครับเนี่ย ข้าวคั่วครับพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย หลังจากที่เฮาเฮ็ดงานเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วครับเนี่ย เอาครับ จังไดต่อครับ เอาหยังอีก เอาพริกผงดิครับ เอา
ครับ
พริกผงนี่ปลูกเองบ่ครับเนี่ย พริกผงเนี่ยครับ เฮ็ดเองบ่เนี่ย
เฮ็ดเองครับ
เนี่ยพี่น้องเนี่ย พริกผงเฮ็ดเองพี่น้องเนี่ย มันก็สิหอม พริกผงบ้านเฮานี่คั่วเองตำเองครับพี่น้อง ครับ นะครับ ปลูกเองพร้อม
ครับ
คันเป็นของตลาดนี่ บางทีเพิ่นบ่เอาขวดดอกเด้ครับเนี่ย <laughs> นะครับ เนี่ย นี่คือไอ้ชัยคือเชฟครับนะ เชฟ โอ้ เนี่ยประจำครอบครัวประจำหมู่บ้านพี่น้อง เอาคนเนี่ย คน เอา
คนแล้วครับ
เอาคนครับ คน คน นี่ครับเนี่ย นี่ บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นซกเล็กนะครับเนาะ ซอยห่างๆ นะก็ใส่เลือดนะ
ครับ นี่ก้อยเหนียวครับ
นี่ ลาบเหนียว นี่ลาบเหนียวนะ นี่ขึ้นพี่น้อง นี่คือ
ลาบเหนียวครับ
อันเนี้ยเนี่ยคือสูตรแต่ละท้องถิ่นเหมือนกันพี่น้อง แต่สูตรนี่คือชัยภูมิบ้านเฮาเนี่ย
ครับ
ต้องลาบเหนียวนะใช่นะ ของแท้นะ
ลาบเหนียวครับ
ผมบอกเลยว่าขับรถไปกรุงเทพฯ นี่มากินก็คุ้มนะ
ครับ
คันว่าแซ่บนะไม่ใช่มา
ครับ ชัยภูมิ
โอ้ ชัยภูมิพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาเบิ่งเอาครับเนี่ย นี่คือลาบเหนียวพี่น้องเอ้ย
ลาบเหนียว ลาบเหนียว
ครับ เอาเนื้อมา นี่นะพี่น้อง มาสับให้พี่น้องเด้อ เอาเนื้อมาสับก่อน แล้วก็ซอย 30 กีบเครื่องในเข้าไป
ครับ
นะครับ ใส่เพี้ยนะครับ ใส่ดีนะ ใช้นะ
ครับ
ข้าวคั่วลง พริกผงลง
ครับ
อันนี้ไอ้ผงรสตัวนี้นึง
ครับ ใส่
นี่รสนัว เพราะว่าผงนัว ผงนัวครับเนี่ย เอาผงนัวพี่น้องครับ ผงนัว โอ้ย ใช้เลยเนี่ย ผมลาบเหนียวเนี่ยคือบางทีไปสั่งเพิ่นเนี่ย ไปสั่งเพิ่นกินเนี่ยต้องบอกกำชับเด้อเนี่ยว่าลาบเหนียวสูตรชัยภูมิเนี่ยมันก็จะเฮ็ดถืกใจเฮานะ
ครับ ครับ
เออ มันต้องสับเด้อ บางคนนี่หั่นให้เฮาเนี่ยมันสิบ่เข้า
นี่สูตรชัยภูมิ
เนี่ย ชัยภูมิมันต้องสับพี่น้อง นี่คือลาบเหนียวของแท้เนาะ สมัยก่อนเวลาเป็นงานดองงานหยังไง เขายกเป็นถาดให้ใช้ได้ก่อนเนาะ
ครับ
เออ เนี่ยครับผม ถาดละ 100 แต่ก่อนนะครับ ผู้ใดบ่กินบ้านก็ไปส่งฮอดบ้านได้แต่ก่อนครับ งัวมันถืกแต่ก่อนนะ เห็นปะ
ครับ ครับ
ตัวใดใช้แต่ก่อนนะ
งัวมันถืกเด้
เออ แต่ก่อนเนี่ยตัวละเท่าไหร่ 3,000 ได้บ่ ถึง 5,000
3,000 3,000 เนาะ 5,000 มี งัว เดี๋ยวนี้บ่ใช่
งัวกี้นะ
ครับ
โอ้ ทุกมื้อนี้เนี่ยต้องบ่มีเงินหมื่นเนี่ยจะไปใกล้เพิ่น
บ่ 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 10,000 ฮอดบ่ได้กิน
ครับ บ่ได้กินดอก 20,000 พี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ เนี่ย มึงเอาเนี่ย ครับ
เปี้ยบ่เก้อ
อ่ะ พี่น้องชิมเอานี่ เอา นี่คือรสชาติได้แล้ว คือเอา
ครับ ได้แล้วครับ
หอมเนาะ
หอมลงใส่ครับ
ครับ หอมครับ หอมพี่น้อง หอม อ่ะ หอมลงครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนี่ย ครับ เนี่ย พี่น้องเอ้ย เอามาครับ มา เอา พ่อครัวจิบได้ พ่อครัวได้จิบหน่อยนึง
ครับ ครับ ครับ
เอ้ย เนี่ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ เนี่ย
ครับ
บุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
บุญบ้าน
เอาข้าวขึ้นเล้าพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่นะพี่น้องเฮาครับเนี่ย
ครับ ข้าวขึ้นเล้าแล้วครับ
เออ ขึ้นเล้าแล้วก็มากินข้าวนำกันครับเนี่ย ซื้องัวมาลาบ ครับ เนี่ย ครับ
ลูกอีสาน
อีสานเฮาน้อยไทยเนาะ
ครับ
เนี่ย
เอาครับ เอา
ครับ
เรียบร้อยแล้วเด้อ
จบบ่ จบนะ จบบ่เนี่ย
จบแล้วครับ
โอ้ เอาละ ยกผมเบิ่งมือดู แนะนำดูเนี่ย คือนี่คือเชฟบ่ครับเนี่ย
ครับ เชฟครับ
เชฟชัย เชฟชัยครับ ไอ้ชัยครับเนี่ย เชฟพี่น้องครับเนี่ย
ครับ
เอายกมือหน่อยนึง ยกมืออีโป้หน่อยเด้อ
โอ้ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ พี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ
ครับ